นอนบนพ่อสบายสุดแล้วเหรอลูก <laughs> ดุมนอนดุมนอน พี่แอร์ก็ให้ลูกนอนเนาะฮะ ก็ดื้อจริงๆเลย นี่ก็เป็นพ่อแม่ที่ตามใจลูกจริงๆเลย ดูดู ไม่เคยห่างกันวันๆ รอดูนก พี่แตมรอนก